วิ่งอุ้ย หมอกกินขนมไม่ด้วยหมอกขนมหมอก
กินขนมกับกูไหม
อะไร
กินนมของกูไหม
หมอกหมอกหัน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 
โอ้ยแม่งเล่นทุกอันเลยไอ้เหี้ยเกย์จริงไม่เอาแล้วไม่เล่นด้วยแหละ กูจะไปห้องนี้ว่ะห้องนักบินน่ะ ปล่อยกูเลยเว้ย
หมอกหมอกเขาให้นั่งหรือเปล่าหมอกเขาให้นั่งหรือเปล่า
อ๋อไม่นั่งเหรอเอาโอ้โหแม่งเลือกกูอยากนั่งหน้ากูอยากนั่งข้างหน้าไม่ได้เหรอ อ๋อนั่งนี่กันกูเป็น emo boy เอ้า เฮ้ยจะนั่งตรงริมหน้าต่าง
เขาให้นั่งเหรอเอาพวกมึงนั่งไหนกันเนี่ย
จะนั่งเลยจะนั่งริมหน้าต่างโอ้ย
เอา เกมจบแล้ววะ
เออเนี่ย
เสียใจวะ
เจอเหรอ
อืม
เจ๊จบแม่ง speedrun วะ
สวีทรันนะ นั่นนั่น
กูเป็น anime boy อย่าไปนั่งริมหน้าต่าง
อันนี้กูนั่งข้างกันเนี่ย กูนั่งข้างใครเนี่ย
ข้างกูไง
ข้างมึงได้ไงไหนมึง
ไม่เห็นหรอก เป็นเสียงอะไรใคร
อุ้ยเสียงอะไรวะอุ้ย
ไอ้น้ำ
คืออะไรอ่ะ
นี่ไงไอ้หมวก
น้ำพ่อมา
หมอกอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ปะไคจูหมายเลข10
ไม่คนหมวกคนจีนใช่ไหมด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ไคจูหมายเลข ไม่ได้หัวใจกูเต้นวะ
แล้วมีผู้โดยสารอยู่3 คนกระเป๋าเยอะจังวะ
เอา
โอ้ยไม่เอาไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำครับพี่ไปเล่นน้ำไม่เล่นครับ
อย่าสั่งครับไม่เล่นครับไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นครับไม่เล่นไม่เล่นอย่าสั่งครับอย่าสั่ง
ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นครับไม่เล่นอย่าสายอย่าสายอย่าสายไม่เอาไม่เอา เอาจบแล้ว
อ้าวไม่หนุกเลยว่ะ
อ๋อเรื่องมันเป็นแบบสงกรานต์ใช่ไหมแบบนี้
ชีมาแล้วว่ากด control ย่อง
โอ้มีวิ่งมีวิ่งด้วยเว้ย
กด shift วิ่ง หมายความว่าไงวะ
แล้วเขาวิ่งได้ไง
หาของนี่ว่ะ
โอ้ปะเนี่ย
อะไรบอกดูดิดูดิดูดิ
แปลว่าหนีผีอ่ะหนีผีหนีผี
ไหน รหัส1 2 3อันนี้ I wonder which was how the code อ้าวมาหาโค้ดในบ้าน
ใช่เหรอมันมีรหัสอยู่แถวนี้ด้วยเหรอ อ๋อนั่นนั่นบ้านนู้นบ้านนู้นอ่ะ
เฮ้ย
ไปเลยไปเลย
บ้านไหนวะ
นะมันเรืองแสงนะไอ้เหี้ยใส่เลนหิวชัดๆไม่มี
อ๋อที่มันเด้งนะ
เฮ้ยมี stamina มี
stamina ใช่ปะ
stamina นี่หว่าโอ
อ้าวชิวดิชิวดิเงี้ยชิวดิ
้ฟินอย่างงี้
แปลว่าชิวแปลว่าชิว
เงี้ยก็ชิวดิเงี้ยก็ชิวดิเปิดดี อุ้ย
น้องน้อง น้องพุ่งไปมองตามมาหรือเปล่า
เฮ้ยกด F กด F มีไฟฉายข้างในตัวนะเพื่อน
2594 2594 594
กด F มีไฟฉายในตัวนะ
2594
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ย
ชิว
เอออะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
แม่งมึงตายไอ้ควายเอ้ย
น้องพุ่ง
เสียงอะไรเสียงอะไร
ไอ้เหี้ยกูเปิดประตูไม่แห่กูไอ้เหี้ย
กูถึงเรียกเว้ย2594ไปออกออกออก
ลดเสียงเว้ยแป๊บแป๊บลดเสียงเว้ยลดเสียงเว้
เอาทำไมเอาเสียงเต็มเต็มดิ
ย เสียงเต็มเหี้ยเลยกูเปิด3
คนจะได้ผู้ชมจะได้ยินเสียงแบบชัดแจ๋ว 4DX
รู้ได้ไงว่าอัดคลิป
อืม
บอกไม่มีคลิปลงแล้ว ไอ้น้ำมันก็จะสั่นตามหลังมา
ไม่มองมองไปยังไหนไม่มองไปยังไหนมองไปยังไหนมอง
แล้วกูก็ตายแล้วกูก็เกิดใหม่อะไรวะเดินดีมันก็เดินมาจับตะแกกูอย่างเงี้ยเหรอ
เอ้าแล้วบ้านหลังนี้มีอะไรวะ อ๋ออย่าบอกนะบ้านเอาไว้แอบอะ
น่าจะแบบ
แล้วเลขอะไรนะ
ใส่โค้ดลัง2594 2594
เสียงอะไรรอบตัวกูเลยวะ
ไอ้คิดอ่า กูพูดตรงนี้พวกมึงได้ยินเสียงกูชัดไหม
ชัด
ได้ยิน
โอเคไหม โอเคโอเคโอเค
ไหนได้ใส่โค้ดไหนบอกขาเกตปะเกตเวย์กับไม
ไม่รู้ เออไป
ตรงนู้นไปตรงนู้นไปที่
ตรงนี้ดิตรงนี้นี่
ไอ้
เห็นมา
เจอแล้วเจอแล้วจะเกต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 ไม่นี่วะ
กูได้ยินเสียงขอบด้วยเมื่อกี้
มันใช่เกตเหรออุ้ยอย่าทิ้งกูไว้ข้างนอกดิ
ไม่รู้เข้าไปดู
เอาเข้ามาดิ
อ๋อมีแค่เนี้ย
เข้ามาทำไมใครพาเข้ามาอ่ะ
มีแค่เนี้ย
เอ้ย
เป็นที่หลบแน่เลย
ก็บ้านมาเรืองแสง เออ
เออว่ะ
ฉลาดเนาะเกม
มันหลบได้บ้านหลบได้บ้านแค่เนี้ยโอ้โห
เอ้ยแล้วเกตอยู่ไหนอะ
อย่าให้กูหลบเถอะ
<coughs> ล็อกรั้วไหม
มึงว่าตามมา
เรารั้วทำไม จุ
ก็เดินติดรั้วไปเรื่อยๆอะเฮ้ยตรงนี้มีรูให้เข้าอะ
ตาม กูมาตามกูมา
มันไม่ใช่บ้านที่เป็นเงาเงาอ่ะ
อะไรไปเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ย
แต่น้ำไอ้น้ำมันอยู่ข้างเราน้ำ
ใช่เหรอใช่เหรอหมอ
เออกูได้กลิ่นมัน
ไม่ได้กินที่อะไรวะ
เฮ้ยเฮียกูตกใจอียี่นกฮูกพวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
เข้าบ้านเลยเสียงอยู่ใกล้หูกู
เสียงอยู่ใกล้หูได้ไงพวกมึงอยู่ไหน
นี่ก็ตกใจผมเลย
บ้านกลางอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่เอา
แล้วเสียงอยู่ใกล้กู
เอออยู่นี่ เอาไปดูว่ามันก็ตึ้งตึ้งดังตึ้งดังข้างหูกูอ่ะ
มันมาแล้วใครจุ้ยมันไม่เห็น
ไปเว้
อะไรวะ
กูโอ้ยเฮียนี่เพื่อนกูดิสวัสดี
ย
ออฟออฟเตียนออฟ
นั่นนั่น
ทางนี้พ่อ
เอ้าเฮ้ยเหนื่อยมีเหนื่อยมีเหนื่อยเดี๋ยวภาพมันแสง
เอามาบอก
ในบ้านนี้ด้วยว่ะ
นั่นปะเดี๋ยวเพื่อนกูเจอไอ้นี่ปะเดี๋ยวมึงมายืนตรงกูเนี่ยมายืนตรงกูมายืนตรงกูเนี่ยมายืนตรงกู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 เนี่ย
บอก ตรงนี้ อะไรอะไรมึงเห็นแล้ว
เนี่ยนะมึงเห็นไอ้ขาวๆตรงนู้นปะ
มา เสียงมันเดินมา
ฮะในขาวๆวะ หรือว่า
น้ำมันเดินมานั่นน่ะขาวๆเนี่ยเห็นไหมนั่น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 
ไปยังออกไปยังไม่ได้ยังไม่ได้ออกไป
แต่มันไม่ใช่ขาวประตูเนี่ยมันเป็นขาวเกตปะหรือมันเป็นอันนี้ขาวแผนที่เนี่ย
นี่ข่าวเป็นที่
ไม่ใช่แผนที่นี่คือ
อยู่กับกู อยู่กับกูอีกแล้ว
เนี่ยอันนี้มันขาวเนี่ยน่ะขาวเนี่ยน่ะ เดี๋ยววะมันให้ทำอะไรวะให้ใส่เลขที่เกต
อ่า หน้าตาเก๋เป็นไงวะหน้าตาเก๋
ไม่รู้เล่นพร้อมกัน
มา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 ตามกูมาตามกูมา
เลาะกูว่าเลาะไปน้ำเลาะไหมเดินติดขอบติดกำแพงจะได้เจอเกต
ไปดิไป ไปดิไปดิ
เกตอะไรจะอยู่กลางบ้านเอากลางหมู่บ้านเอาจริงไหมคิดดีๆ
จริง
จริงจริง
ไปกลางของบ้านแล้วกัน นี่ไงเกต
ออฟ ออฟมันไม่ใช่เกียร์เดี๋ยวออฟมันไม่ใช่เกียร์นี่
นี่เจอแล้วไอ้เหี้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่กลางหมู่บ้านเหรอ
ตรงกลางเลยเนี่ยออกประตูมาก็เจอเลยแต่ตรงกลางเนี่ย
เอาประตูเลยได้ไงไหน
เปิดประตูแล้วเนี่ยเอามาดีน้องอยู่ไหนเนี่ย
ไม่มืออยู่ไหน
ประตูไหนเนี่ย
อยู่ตรงกลางเนี่ยแถวที่เราออกมาจากบ้านที่เราไปหาโค้ดอ่ะ
ออฟออฟ ออฟ ออฟมึงหันหลังออฟมึงหันหลัง
หันหลังได้ไง หันหลังได้ไงกูอยู่ไหนแป๊บนึงกูอยู่ไหน
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
หมอมารับหน่อยหมอมารับหน่อย
กูไปรับยังไงอะมึงอยู่ไหนล่ะกูจะรู้ไหมเนี่ย
กูอยู่กลางกูอยู่หมู่บ้านเนี่ยนี่ไงโอเคก็อยู่ตรงนี้เนี่ยใครไม่รู้จริงไม่บอกเนาะ
อยู่ ที่ไหน ที่ไหนอยู่ไหนวะ
อยู่กลางหมู่บ้านเนี่ยน้องบอกเนาะ
จริงใครจะไม่รู้วะไอ้เหี้ยกลางแท้ๆเลยเนี่ย
มีแค่มึงเดี๋ยวเรา
อะไรวะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยขอโทษเล่น TikTok อยู่ขอโทษอะไร
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออสักที
เออ ไอ้เหี้ยอะ
อ๋อ ก็แค่เดินตรงมาไม่บอกกูว่า
ผีโผ ล่ไปกิ้วที่เหมือนน้ำเลย
เออใคร มันจะไม่รู้วะอยู่กลางหมู่บ้าน
อะไรวะคัตตีน
อ้าว
เออ
โอ้ย
ตกใจยักษ์
วิ่งแงนหันหลังได้ไหมวะ อุ้ยเย่ไปนะไปนะไปนะอุ้ยไปนะ เหี้ยขวาบอก ซ้ายซ้ายซ้ายบอกซ้าย ขวาขวาซ้ายซ้าย
กูเร็วกว่าเว้ยกูเร็วกว่าเว้ย
เร็วกว่าได้ไง อุ้ยลุ้นเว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 ้ย
กูไม่เห็นใครอยู่ข้างหน้า กูเห็นใครอยู่ข้างหน้าแล้วกูเป็นหน้าสุด
ลุ้นเว้ยลุ้นเว้ยลุ้นเว้ยขวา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 บอกขวา
เดี๋ยวซ้ายเว้ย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 
เฮ้ยมันวนปะวะ
เดี๋ยวขวาเว้ยเดี๋ยวขวาเว้ย
เลี้ยวซ้ายไม่ได้เว้ย
ขวาเว้ยขวาเว้ยชิบหายแล้วกู
ใช่ไหม
เลี้ยวซ้ายเว้ย
ใช่ไหมแล้วกูได้ไงวะ
นี่ก็เล็กหลบได้เว้ยมันยากอะไรวะ
ซ้ายเว้ยซ้ายเว้ยเฮ้ยจุ๊บหลบเว้ยหลบเว้ย
เราไม่ปีน ไม่ปีนข้ามหินอยู่วะไอ้เหี้ย
ไม่แปลงอะไรปีนข้ามกำแพงวะ ขวามอง
ขาก็ยาวไอ้เหี้ย
ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้ยเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ยปั้นกูไปได้วิ่งไหมเนี่ย
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วบอกใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนะแข็งใจไว้เพื่อน
ไอ้เหี้ยออฟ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 หลังกูออฟออฟออฟหลัง
ไม่มันก็อยู่หลังมึงตั้งนานแล้วเฮ้ยซ้ายซ้ายบอกซ้าย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ขวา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 
ดีวะวิ่งดีวะ
ไม่บอกกูมองไม่เห็นอย่ามากูไม่เห็นซ้ายซ้ายหรือขวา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 
วิ่งดีวะวิ่งดีวะ วิ่งดีวะซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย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 
ขวาหรือซ้ายวะซ้าย ซ้ายหรือขวาวะเฮ้ยโมไอบอกกูเจอโมไอ
ขวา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 เอ้ยซ้ายขวาซ้าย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 
กูเจอโมไอซ้ายซ้าย ซ้ายมาแล้ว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 
กากูลูกากู
มาแล้ว กูจะถึงแล้ว
เออถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโมไอโมไอ
กูถึงแล้วกูถึงแล้ว
เออถึงแล้วโมไอ
ไอ้เหี้ยวิ่งโคตรไกลเลยสัส
วิ่งซ้อมกูเป็นนักแข่งวิ่งไอ้เหี้ย
อีกูขำเหี้ยซ้ายขวาซ้ายเธอโยกอยู่ในฟอร์เลยวะ ไปไปไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไรวะโอ้ไม่เลย
เดี๋ยวเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนาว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 
โมเจ็บขาเลยเนี่ย
เอาผ้าห่มก่อน อย่าเพิ่ง โอ้วิ่งไม่ได้วะ ยังไม่ได้ใช้ control เลย รู้ใช่ไหมว่าหมายความว่าไง
เอ้า มึงเห็นกูได้ไง กูแบบหลังเสาด้วย
เอาหมอกเพิ่งถึงเหรอ เพิ่งลงท่อเหรอ
เน็ตเพิ่งโหลดเมื่อกี้เน็ตเพิ่งโหลดเมื่อกี้
เอาเยอะๆ อ๋อนี่โอ้กูพูดปุ๊บได้ใช้เลยว่ะบอก
ไม่ใช่เลยอะไรเนี่ย อ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจละ อย่าเว้ยเดินอยู่นะเว้ยไอ้มาแล้ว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 หลบเลย อาจารย์เอตัวเอง แต่ถ้ามันอยู่ดีหันหลังกลับมาล่ะเอา
ก็สวยดิ <laughs> ถามเลยแปลกๆวะ
<laughs> ว่าเดี๋ยวไอ้เหี้ย ว่าเลย
เยอะเดินไกลเลยว่ะเหี้ย
เออ
หรือกูใกล้ไปวะกูน่าจะใกล้ไปเมื่อกี้ เฮ้ยมันรูปปั้นที่นี่มันมองตามกูวะ ที่ไหน
ที่น้ำรอดได้ไง
บอก เอาธรรมดาปะ
โคตรจะลัคกี้เลยไปหาเอาละเออชิวเว้ยอย่างนี้
มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว เดินตามเลยเดินตามเลยเดินตามผี ปึ๊บ อย่าโค้งแล้วไอ้เหี้ยเอาขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
เอา
ขอบคุณมากทุกคน
โคตรง่ายโคตรโคตรง่ายโคตร
ผมหมอรีบเกิน
เนาะไม่ตายเลย
ง่าย จริงใครไปตายวะผีตัวนี้
จริงเดินเดินก็ช้า
อะไรอุ้ยดูดิดูดิดูดู
เออ
หมุนท่อ ซีเมนต์ทางออก
โอเค รู้เรื่อง
ก็คือเราต้องหาท่อนั่นแหละ
มันมืดเลยวะ
อุ้ยแบบกว้างจัง
หมายความว่าไงว่าแมปกว้าง กระโดดไม่ได้ด้วย
เพราะแบบกว้างไง
หมายความว่าไงวะ
หมายความว่ามันไม่มีแต่แรกไง
หมายความว่าเรากำลังจะเจอ บางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า ไม่มีหรอกเนาะ
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
หาท่ออยู่หาที่หมุนอยู่หาวาล์วเขาเรียกอะไรวะวาล์วปะ
ใช่ว้าว
เออ ที่ไหนวะ
เอ้ยเข้าในนี้ด้วยคืออะไรอ่ะ
หมายความว่าไงหมายความว่าเรากำลังจะเจอ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไรวะ เฮ้ยทำไมกูเนี่ย
มึงลองเข้าไปที่
ทำไมมืดวะ
เป็นที่ เป็นที่ตรงกลางดูเหี้ยโคตรเท่กูอยู่ไหน
ใช่เหรอ
อะไรวะหมอ
เนี่ย
นี่เอ้ยกูว่ากูเข้าตัวนี้ได้วะโอ้ยแสบตาวะ
อ้าวแล้วกูเข้ามาทำอะไรต่ออ๋อหลบตรงนี้เหรอ
หลบอะไรอ่ะ
เอาหมอกหรือเปล่า
นี่ไงหลบตรงนี้ได้
เฮ้ยกูว่ากูเจอแน่เลยว่ะในเนี้ย
ไม่มองไม่เห็นอะไรเลยวะ แล้วกูต้องใส่แว่นแค่นี้
ลืมตายัง
ลืมแล้วน้องควาย
อ๋อในนี้มีวาล์วอ๋อภายในบางในโบราณสถานมีวาล์วนะเพื่อน
เสียงอะไรวะ
อย่านะไอ้สัส อย่าแห่กูนะ กูโดนมาแล้วนะรอบนึงอย่านะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวิ่งตามกูอะไรวิ่งตามกู
ไอ้น้ำออกมาได้แล้ว ข้างในไม่มีอะไรหรอกน้ำออกมา
เสียอะไรวิ่งตามตึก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 ไปแล้วกูไปแล้วกูหลอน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 อยู่ด้วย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 หลอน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 อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วยเรารักกันใช่ไหม
โอ้ น้องน้องกูหาแว่นอยู่ อ๊อฟมึงหนีผีไหมใช่ไหม
แยก
หนี
ไม่
กันหาดีกว่าเว้ย
ผีไหม
ไม่อยู่ด้วยกันแยกกันหาอะไรเรารักกันดิจะได้เร็วๆอยู่ด้วยกัน
แยกหาดีกว่าเว้ย กูไม่ใส่ไฟวะเนี่ย
ตายไม่ได้ใส่นะ
จ๊ะเอ๋โอ้ยทางวงทางเขาวงกตเอามาตอนเนี้ย
ไปด้วยกันดิจะได้เจอกันเร็วๆไปนำดิ
นี่ไงว้าว
อืม
เดี๋ยวกูดูหลังให้
ขอบคุณนะ
<laughs>
มีทางก็ทางตันดูหลังก็ตายเหมือนเดิมเฮ้ย
กูวิ่งหนีกูไปคนแรกไงปลอดภัยสุด
อะไร
<laughs> มันมีผีโผล่มาเมื่อกี้
ใช่กูว่าตึงกันเลย
<laughs> มันเป็นผีที่เรา
แล้วมึงเจอผีคนเดียววะ
มันเป็นผีที่เราเจอที่มันวิ่งตามเราที่เราต้องก้มอ่ะด่านเดียวกันอ่ะ เหลือในไหนวะ
แล้วไปไหนต่อ
เหลืออีก2อันอ่ะ ในโบราณในเอ้ยอันนี้ปะ ไม่ใช่หรอกมันไม่มีทางขึ้นอ่ะในนี้เปิดอ่ะบอก
ไหนไหน
ในนะ
ไหนกูเนี่ย
โบราณสถานอันกลางอ่ะโบราณอันกลางอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่เห็นอะ
ใช่เหรอมึงเข้าไปอ่ะ
นี่ไงเปิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวท้าย
<coughs> เอ้ากูบอกทางเดิม <coughs> ออกมาเป็นทางเข้าทางออกดีกว่า เข้าไปดีกว่า
โอ้ไหนผีวะ
เนาะ อ๋อนี่มันเป็นประตูทางออกนี่หว่าในนี้ไม่มีประตูอ่ะพวกมึงเปิดเลยกูจะรอเข้าประตูทางนี้
นี่จะน่ากลัวเลยเนี่ย
มันเลยเกียน
หมายความว่ายังไงวะไอแมวมึงออกมาดิสิวะ
<laughs> มันเหลืออันนึงอ่ะมันจะอยู่ไหนได้วะ
จริงมันอยู่ไหนได้ปะ เดี๋ยวอะไรยังไม่เข้าอะ
เราต้องดูตรงหม้อว่าไหนที่ยังไม่ปล่อยน้ำออกมาแปลว่าตรงนั้นเรายังเคลียร์ไม่หมด
พี่จ๋าไม่ไหวแล้ว
ตรงนี้ปะวะ
ไม่เข้าแล้ว
ตรงนี้เข้าแล้วจำได้กูเป็นคนเข้าเองเนี่ย
นี่ไงใช่ไหมอันนี้หรือเปล่าฮึบ
ใช่ปะ
เปิดแล้วนี่หว่าไม่ใช่ไม่ใช่
มั่ว หรือจริงๆมันเป็นอันที่กูยังไม่อันในนี้จริงๆวะอะไรเจอแล้วเหรอ
เฮ้ย โอ้ กูหน้ามืดกูหน้ามืดโอ้ โอ้
โถ่เอ้ยรู้ว่าเจอ
วิ่งหนีผีหมวกตั้งนานกูเหนื่อยเร็วจังวะ
อันนี้กูเปิดแล้วกูจำได้กูจะไม่ลงมาชั้น2กูจะไม่ลงซ้ำหรอก ก็กูดูแล้วกูจะไปลงดูนี่ลงไปดูอีกทำไมจริงไหม
นี่ไงนี่ไงกู
เจอยังเจอแล้ว
เจอละเจอละอืม
ใช่เหรอมาประจำที่นะบอก
โอเค ไปดูวะไม่ใช่อันนี้
ไปไหนกันวะอ๋อเห็นละ
อุ้ย
เฮ้ย อ๋ออันนี้นี่หว่าออฟไอเชียทูอันด้วย
กูบอกแล้วมันมีทางประตูทางออกกูบอกแล้วให้กูรออยู่ข้างใน รอบักน้ำไปรอบักเอา
ไม่เนี่ย
อะไร
นี่ประตูบอกนะดูดิ จบเกมแล้ววะ
โอ้ยง่ายวะ
ไม่มีอะไรเลยไม่เจอผีเลย
ผี ผีเลยเนี่ย
ผีใส่หมวก
โอเค
อะไรเนี่ย
You must progress by
วิ่งหนีเปิดประตู รถมา รถมา รถมา
เฮ้ยมึงขับรถดูคนหน่อยดิวะไอ้เหี้ย
โอ้ <laughs> เราหรือเปล่าที่ไม่ดูรถ
อ๋อโอเค
ไม่เราย้อนสอนนะเนี่ยหรือรถย้อนเราวะ
แล้วมันเราไม่วิ่งใส่กลวยวะเรากลวยหนีออกแล้วก็ปลอดภัยกว่านะ
เดี๋ยวเราสะดุดไง
อ๋อโอเค
เดี๋ยวมันเจ็บนะบอกถ้าเราสะดุดกลวยอะ
แล้วกู แล้วกูก็วิ่งใส่รถแทนเนี่ยนะไอ้เหี้ยอะไรจะกว่ากันวะโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้น้ำเราด้วยน้ำเราด้วย
ไม่ถ้าเราวิ่งตรงกลางเราก็ไม่
โอ้
มองโคตรเก่งอ่ะ
อ้า
โคตรเก่งใครตาย
ไอ้ยพวกมึงอ่อนเนี่ยวะ
บอกลบบอกลบบอกลบ เฮ้ยกูวะบอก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 
โคตรง่ายโคตรง่าย โคตรง่าย
ปุ๊บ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 
นี่กูเล่นหนีผีรถเหรอหรือว่าอะไร
เฮ้ยหน้ากูมืดบอกช่วยกูด้วยบอกอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งฉัน
อย่าเรียกกูคันละโอ้เหนื่อยเหนื่อยโอ้
บอกอย่าทิ้งฉัน
น้ำมืดน้ำมืดน้ำมืดโอ้
บอกอย่าทิ้งกูบอกอย่าทิ้งกูบอกอย่าทิ้งกู กูแสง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 
ไอ้น้ำถ้ามึงไม่พอรอเพื่อนร่วมทีมอย่างงี้มันจะไปรอดได้ไงวะน้ำ
น้ำช่วยด้วยน้ำ
สามัคคีด้วยอย่าบังทาง
ทำไมกูเห็นเงาพวกมึงเลย
อ๋อมันอยู่ตรงนี้ได้ด้วยบอก
กูอย่าบังลายกู
อ๋อไม่ได้เปิดประตูอย่างนี้
อะไรนะ เอาไม่บอกวะโอ
เพื่อหาทางออกปะ
้
พวกมึงเดินไม้สุดทางเลย
มันจะเจออะไรอ่ะ
เดี๋ยวละ
เจออะไร
ประตูทางออกไง
ใช่เหรอมึงเข้าไปดิพวกกูจะได้ไม่ต้องเดิน
เอาพวกมึงบอกสามัคคีอะ
น้ำ น้ำน้ำมืดน้ำน้ำมืดน้ำน้ำมืด
มึงบอกสามัคคีอะ
น้ำมืดโอ้
โอ้ยรอกูแป๊บนึงดิโอ้ยกูจะถึงไหมเนี่ยเฮ้ยถ้ากู
น้ำมืดโอ้
เชียร์แล้วฮึบฮึบฮึบเชียร์แล้วเชียร์แล้วทุกคน ส่งกำลังใจมาทุกคน หน้ามืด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 
โคตรง่ายผีอะไรวะ
ดับ ไอ้ยี่ไม่มีใครตายเลย
เออ
เอ้า
กูจบแล้วเหรอ
เอา
กูจบแล้วใช่ไหมไอ้กูจบจริงใช่ไหมเนี่ย
เอาไปไม่ได้เลยเอาไปไม่ได้เลย
กูตาฝาดหรือเปล่าเฮ้ยกูตาฝาดหรือเปล่า
ไปเล่นโคนนไหมโคนมโคนม